สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eduyoung Thailand Channel นะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ วันนี้แป้งเนี่ยก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Superannuation หรือว่าเปิดบัญชี Super กันเลยค่ะ โดยบัญชี Superannuation นะคะ คือบัญชีที่ทุกคนที่ทำงานในออสเตรเลีย ถ้าเกิดว่ารับเงินผ่าน TFN นะคะ หรือรับเงินผ่านเลข Tax File Number เนี่ย เราก็ต้องเปิดบัญชี Superannuation ตามกฎหมายค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่า Superannuation คืออะไร อยากฟังรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรคือ Superannuation แล้วทำไมเราต้องมีเนี่ย ก็ตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แป้งก็จะแนบลิงก์ไว้มุมหัวบนเนาะ มุมสักมุมเนี่ยแหละ <laughs> เหมือนเดิมเลย แป้งก็จะสอน step by step นะคะ ก็คือเปิดคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe eduyoung Thailand เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการ search Google หาสถาบันการเงินที่เราสนใจ อย่างในวันนี้แป้งก็จะยกตัวอย่างเป็น Australian Retirement Trust หรือ อาร์ นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มสมัครกันเลย เข้าไปที่มุมขวาบนนะคะ ที่เมนู Join แล้วก็กด Join as a member ค่ะ พอเข้ามาเขาก็จะมีให้เลือก สอง แบบนะคะ ก็คือ Quick Join กับ Detailed Join ค่ะ ซึ่งก็จะไม่ต่างกันมากค่ะ วันนี้แป้งก็จะพาไปสมัครแบบรวดเร็วทันใจใช้แบบ Quick Join กัน พอกดเข้าไปแล้วนะคะ อันดับแรกเลยเขาก็จะให้เราใส่ details ของเราค่ะ ก็คือรายละเอียดของเรา คำนำหน้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และเพศของเราที่ตรงกับพาสปอร์ตและเอกสารวีซ่าของเรานะคะ จากนั้นก็ใส่อีเมล address เบอร์โทรศัพท์ในออสเตรเลีย แล้วก็ที่อยู่ในออสเตรเลียเลย เลื่อนลงมาก็ใส่เลข TFN ซึ่งถ้าใครมีก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เลข TFN ก็ข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องกลับมาใส่เลข TFN ทีหลังนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีต้องผูกเลข TFN ไว้ในการใช้บัญชี Superannuation ค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกรูปแบบการลงทุนในกองทุนค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือกมากๆ น้องๆ ก็เข้ามาศึกษา แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการลงทุนได้ทีหลังในเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้แป้งก็จะเลือกแบบ default ไปก่อนเนาะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะสมัครประกันกับบัญชีนี้ด้วยไหม หากไม่สนใจก็สามารถกด I don't want insurance ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะกลับมาซื้อประกันทีหลัง หรือว่าอยากจะกลับมายกเลิกประกันก็สามารถกลับมาทำได้ทีหลังเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็กดยินยอมให้ข้อมูลกับ Australian Retirement Trust นะคะ เพื่อเป็นการสมัครเปิดบัญชีกับทางเขาเลยค่ะ กด Create My Account เลย หลังจากนั้นเขาก็จะส่งรหัสโค้ดไปที่อีเมลของเราที่เราสมัครไว้ค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันอีเมลเนาะ เราก็เข้าไปที่อีเมลของเรานำเลขโค้ดกลับมาใส่ที่เว็บไซต์ แล้วก็กด Verify ได้เลย หลังจากยืนยันอีเมลแล้วเราก็สร้าง password ของเราเลย หลังจากนั้นเราก็อ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของการเปิดบัญชีนะคะ เมื่อเรายินยอมแล้วก็กด accept เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดบัญชีเสร็จแล้ว เราก็จะมีเลข Member Number เรียบร้อยเลย หลังจากที่เรามีข้อมูลพร้อมหมดแล้ว แล้วก็หากเราทำงานในประเทศออสเตรเลียผ่านเลข TFN เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องส่งเลขที่บัญชี Superannuation ให้กับนายจ้างของเราเนาะ เราก็สามารถกดเข้าไปที่ Tell your employer ได้เลย พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็เลือกได้นะคะ ว่าเราจะส่งฟอร์มไปที่อีเมลหานายจ้างของเราโดยตรง หรือว่าเราจะกดดาวน์โหลดฟอร์มเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วก็ส่งไปให้นายจ้างด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกันค่ะอ่าอย่างเช่นเข้าไปดูที่ pre-filled form นะคะ เข้าไปดูแล้วเราก็เช็คชื่อนามสกุลของเราให้ถูกต้อง แล้วก็มีเลข member ไอ ดี หรือว่า member number ของเราด้วยค่ะ และข้างในก็จะมีข้อมูลของสถาบันการเงินพร้อมเลยค่ะ หรือว่าเราจะส่งอีเมลให้นายจ้างโดยตรงก็ได้เหมือนกัน ก็สามารถกรอกอีเมลของนายจ้าง แล้วก็แนะนำให้กด I would like to receive a copy of this email ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งอีเมลที่เขาส่งให้นายจ้างเนี่ยส่งมาให้เราด้วยเป็นข้อมูลเก็บไว้ก็ดีนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ยังไงก็ตามเนี่ย อาร์ หรือว่า Australian Retirement Trust เนี่ยก็เป็นสถาบันการเงินที่แป้งยกตัวอย่างให้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ ก็เราก็สามารถเลือกสถาบันการลงทุนที่เราชอบได้เลย แล้วก็ศึกษาก่อนการลงทุนในกองทุนของเราให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้เรื่องไหนๆเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าจะติดต่อเรามาหลังไมค์ก็ได้เลยนะคะ ลาก่อนวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
eduyoung Thailand, your gateway to study in Australia.